ประเทศจอร์เจียเป็นดินแดนเล็กๆที่พวกเราเดินทางมาสัมผัสที่มีเรื่องเล่ามากมายมายาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี ในอดีตพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกครอบครองโดยเปอร์เซีย ตุรกี อาหรับ และมองโก หลังจากนั้นระหว่างคริสตศตวรรษที่ เจ็ดถึงสิบแปด ดินแดนของจอร์เจียก็ถูกปกครองโดยเผ่าต่างๆ โดยในศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง จอร์เจียได้รับการคุ้มครองจากรัสเซีย ซึ่งในที่สุดก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียและได้เนรเทศราชวงศ์จอร์เจียในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง จนเมื่อระบบกษัตริย์ของรัสเซียถูกโค่นลง สาธารณรัฐประชาธิปไตยจอร์เจียก็ได้ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด และในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จอร์เจียก็ตกเป็นรัฐหนึ่งของสหภาพโซเวียต และในที่สุดสาธารณรัฐจอร์เจียก็ประกาศเอกราชจากรัสเซียในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แต่จอร์เจียก็ต้องเผชิญกับปัญหาความขัดแย้งด้านเชื้อชาติโดยมีดินแดนอับซาเฮียและเซาท์ออสซีเซียที่ต้องการแยกตัวออกจากจอร์เจียที่ยังคงหาผลสรุปไม่ได้ และนี่เป็นภูมิหลังของจอร์เจียที่ยังคงแสวงหาหนทางที่จะก้าวเดินต่อไป เมื่อเครื่องบินลงจอดที่สนามบินทบิลิซี ผมก็เดินไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง เมื่อผมยื่นพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่ง เธอตรวจสอบเอกสารและพบว่าผ่านเข้าเมืองได้ ก็ยื่นพาสปอร์ตพร้อมไวน์ขวดหนึ่งให้ผม นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้เข้าไปท่องเที่ยวต่างประเทศ พร้อมไวน์ติดมือเข้าไปขวดหนึ่ง อดคิดไม่ได้ว่าไวน์จอร์เจียต้องเป็นเครื่องดื่มที่สำคัญของประเทศ เรียกได้ว่ามาท่องเที่ยวจอร์เจียต้องมาดื่มด่ำไวน์จอร์เจียให้หนำใจ วันแรกที่ไปท่องเที่ยวกลางเมืองทบิลิซีได้ไปขึ้นกระเช้าไฟฟ้าที่สถานีบริเวณไลท์พาร์คใกล้ๆกับสะพานสันติภาพ แล้วกระเช้าก็เคลื่อนข้ามแม่น้ำคูราข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นที่ตั้งของป้อมนาฬิการา เมื่อมองไปทางด้านตะวันตกก็เห็นรูปปั้นของหญิงสาวที่มีความสูง ยี่สิบ เมตรตั้งอยู่บนเนินเขาโซโลลากิอย่างโดดเด่นเห็นได้แต่ไกลที่ได้ชื่อว่าพระแม่แห่งจอร์เจียหรือ Mother of Georgia ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อฉลองนครทบิลิซีอายุครบ หนึ่งพันห้าร้อย ปี มีลักษณะเป็นสตรีในชุดพื้นเมือง มือขวาถือดาบ ส่วนมือซ้ายถือแก้วไวน์ หมายถึงหากผู้มาเยือนหากจะเป็นศัตรู ดาบในมือก็พร้อมจะปกป้องไม่ให้ใครมารุกราน แต่หากผู้มาเยือนที่เป็นมิตร ชาวจอร์เจียก็พร้อมที่จะผูกมิตรด้วยเครื่องดื่มที่เก่าแก่ของประเทศอย่างไวน์ชั้นดี และค่ำคืนวันนั้นพวกเราก็ไปฉลองกันที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ไม่ห่างจากโบสถ์เมตคีนัก ทางร้านเขาเสิร์ฟไวน์กันเป็นเหยือกพร้อมการแสดงเต้นรำอันเร่าร้อนของนักแสดงชายหญิงที่สร้างความคลึกครื้นสนุกสนานสุดเหวี่ยงไปเลยครับ พวกเราเดินทางไปที่เมืองถ้ำอุบลิสเค ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองโกลี ใครเล่าให้ฟังว่าอุบลิสเคเป็นเมืองโบราณ ตั้งอยู่บนภูเขาหินครอบคลุมพื้นที่ราว ห้าสิบ ไร่ ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำคูลา ที่เกิดจากการขุดเจาะเป็นถ้ำเข้าไปในเนื้อหินจำนวนมาก ใช้เป็นที่อยู่อาศัยของกลุ่มคนโบราณมาตั้งแต่ระหว่างศตวรรษที่หนึ่งถึงสองก่อนคริสตกาลหรือราวกว่า สามพัน ปีมาแล้วที่ใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองและการศาสนาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงศตวรรษที่ สิบสาม ซึ่งศาสนาได้เผยแผ่เข้ามาแล้ว เมืองถ้ำนี้ประกอบไปด้วยห้องหับต่างๆเป็นสัดส่วน ใช้เป็นร้านค้า โบสถ์วิหาร โรงละคร คุก ห้องประทับของพระราชา และอื่นๆ จากการสังเกตภายในถ้ำต่างๆมีลักษณะเป็นห้องธรรมดาธรรมดาขาดการตกแต่งด้วยลวดลายสลักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพื้น ผนังหรือเพดานถ้ำก็ตาม จึงน่าจะเป็นผลงานของมนุษย์โบราณที่ยังไม่พัฒนารายละเอียดเชิงศิลปะมากนัก ถ้ำที่ขุดเป็นห้องหับต่างๆนี้มีขนาดแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้ห้องเหล่านั้น และมีการขุดเจาะที่ระดับต่างๆไปตามระดับความสูงของพื้นที่เนินเขาหินนั้น และจากการขุดค้นทางโบราณคดีพบชิ้นส่วนโบราณวัตถุยุคต่างๆที่ทำจากทองคำ เงิน สำริด เซรามิก และประติมากรรมต่างๆ อีกทั้งยังมีอุโมงค์ลับหลบภัย ซึ่งผมยังหลงเข้าไปโดยปัจจุบันมีการสร้างบันไดให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นลงได้โดยสะดวก พวกเราไปที่เมืองมิเคตาประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองโกลี และห่างจากทบิลิซีไปทางเหนือราว ยี่สิบห้า กิโลเมตร เป็นเมืองที่มีแม่น้ำอารักวีไหลมาบรรจบกับแม่น้ำคูลา เคยเป็นเมืองหลวงก่อนที่กษัตริย์วักตังกอกาซารีจะย้ายไปที่ทบิลิซีในปีคศสี่ร้อยห้าสิบห้า หรือกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน เมืองหลวงมิเคตาแห่งนี้เป็นที่นักบุญนีโน่ผู้จาริกแสวงบุญในดินแดนอิสราเอลเข้ามาสู่จอร์เจียพร้อมพระภูษาของพระเยซูและไม้กางเขนเถาองุ่นราวศตวรรษที่สี่ ปัจจุบันไม้กางเขนอันแรกของจอร์เจียนี้ประดิษฐานอยู่ในวิหารจวารี เป็นวิหารที่สร้างขึ้นระหว่างปีคศห้าร้อยแปดสิบหก ถึง หกร้อยห้า บนยอดเขาจวารีสูง หกร้อยห้าสิบหก เมตรเหนือระดับทะเลที่สามารถมองเห็นแม่น้ำอารักวีไหลมาบรรจบกับแม่น้ำคูราได้ ผมเดินชมวิหารจวารีอย่างน่าสนใจในความเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ยังคงสภาพที่สมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้ ส่วนพระภูษาของพระเยซูนั้นถูกประดิษฐานอยู่ในมหาวิหารสเวติสโคเวลี สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นมหาวิหารที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเมืองมิเคตาที่สามารถมองขึ้นไปบนยอดเขาเห็นวิหารจวารีได้ แล้วศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ก็อยู่ในความศรัทธาของชาวจอร์เจียต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อกษัตริย์วักตังกอกาซารีย้ายเมืองหลวงไปที่ทบิลิซีในปีคศ สี่ร้อยห้าสิบห้า นั้น พระองค์ได้สร้างโบสถ์เมเตคีขึ้นอยู่ที่ริมแม่น้ำคูรา ถือเป็นโบสถ์ที่มีความเก่าแก่เคียงคู่กับนครหลวงทบิลิซีมายาวนานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเช่นกัน ซึ่งต่อมาได้มีการสร้างอนุสาวรีย์กษัตริย์วักตังทรงม้าเคียงคู่กับโบสถ์เมเตคีนี้ด้วยอยู่ริมแม่น้ำคูรา และโบสถ์ทรินิตี้แห่งเมืองทบิลิซีก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เอี่ยมหลังการประกาศเอกราชจากสหภาพโซเวียตไม่กี่ปี แล้วเสร็จในปีคศ สองพันสี่ มานี้เอง นี่ถือเป็นมหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอ่าวเปอร์เซีย และมีความสูงเป็นอันดับสามของโลก อันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าชาวจอร์เจียนั้นมีความศรัทธาในคริสตศาสนาอย่างเหนียวแน่น อย่างไม่มีสิ่งใดมาแปรเปลี่ยนได้ พวกเราเดินทางขึ้นเหนือและชมอ่างเก็บน้ำชินวารีที่เกิดขึ้นจากการสร้างเขื่อนชินวารีขวางลำน้ำอารักวีในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ การเกิดขึ้นของอ่างเก็บน้ำนี้ยังผลให้โบสถ์คริสต์แห่งศตวรรษที่ สิบสอง จมหายลงใต้น้ำ ทั้งนี้ยังคงเหลือให้เห็นเป็นหมู่อาคารของป้อมอานานูรีสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม ปัจจุบันตั้งอยู่ริมฝั่งของอ่างเก็บน้ำชินวารีทำให้เห็นภาพหมู่อาคารที่ประกอบด้วยป้อมปราการและโบสถ์ที่มีฉากหลังเป็นผืนน้ำของอ่างเก็บน้ำและเทือกเขาที่เป็นภาพหลังที่งดงามยิ่งนัก พวกเราเดินทางต่อขึ้นไปทางเหนือจนถึงเมืองกูดาอูรีเพื่อรับประทานอาหารกลางวันที่นั่น มื้อนี้พวกเราได้รับเมนูหลักเป็นข้าวสวย ปลาเท้า เกี๊ยวนึ่งมิงการี น้ำซุป และผักแหนม จากนั้นก็เดินทางต่อลัดเลาะไปตามไหล่เขาของเทือกเขาเกสเตอร์คอเคซัสจนไปถึงอนุสาวรีย์มิตรภาพรัสเซียจอร์เจียที่ตั้งอยู่ริมหุบเขาและรายล้อมด้วยยอดเขาสูง สร้างขึ้นเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เพื่อเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อย ปีแห่งสนธิสัญญาจอร์เกียส โดยช่วงที่พวกเราไปถึงได้มองเห็นหิมะบนยอดเขาเพียงเบาบางเท่านั้น อากาศรอบข้างกำลังเย็นสบาย แต่ก็มีฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ เหมือนพวกเราเป็นมดตัวเล็กๆท่ามกลางหุบเขาอันกว้างใหญ่ไพศาลและพวกเราก็เดินทางต่อไปจนถึงหมู่บ้านสเตพานสมินดาของเมืองคัสเบกิ พวกเราเปลี่ยนไปนั่งรถรับจ้างของคนในหมู่บ้านเพื่อเดินทางต่อไปที่โบสถ์เกอร์เกติทรินิตี้ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตรเหนือระดับทะเลที่มีภาพหลังเป็นเทือกเขาสูงเสียดฟ้า แต่วันนี้เป็นวันที่หมอกหนาจนเห็นปุยหมอกขาวโพลนไปรอบด้าน โบสถ์เกอร์เกติแห่งนี้สร้างขึ้นด้วยหินแกรนิตในศตวรรษที่ สิบสี่ ตั้งอยู่ในหุบเขาอันโดดเดี่ยวห่างไกลจากผู้คน ไกด์เล่าให้ฟังว่ารัฐบาลจอร์เจียได้สร้างถนนลาดยางจากหมู่บ้านไปที่โบสถ์แห่งนี้ แต่ชาวบ้านได้สร้างเหตุทำให้ถนนชำรุดเพื่อให้นักท่องเที่ยวต้องเช่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อไปทางลัดที่ขรุขระและทุรกันดาร อันจะเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้คนในชุมชน ด้วยความโดดเดี่ยวตั้งอยู่บนเทือกเขาเกรเซอร์คอเคซัสที่ห่างไกลจากสังคมเมืองนั้น เมื่อสถานการณ์ที่คับขันและมีอันตราย สิ่งของมีค่าทั้งหลายจากมิสเคตารวมถึงไม้กางเขนเถาองุ่นของนักบุญนีโนจากวิหารจาวารีด้วยนั้นจะถูกขนย้ายมาเก็บไว้ที่นี่เพื่อความปลอดภัย และระหว่างยุคโซเวียตนั้น การบริการทางศาสนาทั้งหมดถือเป็นสิ่งต้องห้าม แต่โบสถ์แห่งนี้กลับเป็นเป้าหมายปลายทางของบรรดานักท่องเที่ยวแม้จอร์เจียจะตกเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งตกอยู่ภายใต้การปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์ที่กีดกันการนับถือศาสนา แต่ชาวจอร์เจียยังคงเหนียวแน่นในศรัทธาต่อคริสตศาสนาอย่างไม่จืดจาง พวกเรานั่งรถผ่านเมืองโกรีไกด์ชี้ไปที่จัตุรัสกลางเมืองแล้วบอกว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งอนุสาวรีย์ของโจเซฟ สตาลิน ซึ่งท่านเป็นชาวจอร์เจียมีบ้านเกิดอยู่ที่เมืองโกรีแห่งนี้ เขาได้ขึ้นปกครองสหภาพโซเวียตระหว่างปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเขาได้รวบอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จจนกลายเป็นเผด็จการแห่งสหภาพโซเวียต จึงมีการสร้างอนุสาวรีย์ของท่านขึ้นที่จัตุรัสแห่งนี้ในฐานะที่เขาเป็นวีรบุรุษจากบ้านเกิดจอร์เจียขึ้นปกครองสหภาพโซเวียต แต่ต่อมาอนุสาวรีย์ของเขาก็ถูกย้ายออกไปกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนายน ปีคศสองพันสิบ โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า และตามแผนเดิมของการสร้าง Chronicle of Georgia หรืออนุสรณ์สถานแห่งจอร์เจียบนยอดเนินกลางเมืองทบิลิซีในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นั้นมีโครงสร้างเป็นเสาขนาดใหญ่สูงระหว่าง สามสิบถึงสามสิบห้า เมตร ที่บริเวณส่วนบนเป็นภาพสลักของกษัตริย์ ราชินี และขุนพลผู้กล้าหาญทั้งหลายของจอร์เจีย ขณะที่บริเวณส่วนล่างนั้นเป็นภาพสลักเรื่องราวของพระเยซู และไม้กางเขนเถาองุ่นของนักบุญนีโน่ผู้นำศาสนาคริสต์เข้ามาเผยแผ่ในจอร์เจียเป็นครั้งแรก มีข้อสังเกตที่ว่าแม้อนุสรณ์สถานแห่งนี้จะสร้างขึ้นโดยรัฐบาลโซเวียตที่ไม่สนับสนุนการนับถือศาสนาแต่ก็ฝืนศรัทธาของชาวจอร์เจียที่มีต่อศาสนาไม่ได้ อีกทั้งเดิมทีนั้นรัฐบาลโซเวียตจะให้อนุสรณ์สถานแห่งนี้มีอนุสาวรีย์ของโจเซฟ สตาลินตั้งอยู่ตรงกลางด้วย แต่เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายไปเสียก่อนในปีคศหนึ่งพันเก้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด การก่อสร้างอนุสาวรีย์ของสตาลินก็มีอันต้องยกเลิกไป จอร์เจียผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนจนประกาศเอกราชเป็นสาธารณรัฐจอร์เจียขึ้นมาได้นั้นล้วนเป็นผลมาจากความเชื่อมั่นศรัทธาร่วมกันของคนในชาติทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งความศรัทธาในศาสนานั่นเอง